สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยครับ หลังฝนตกเมื่อวานครับ นี่ครับ วันนี้ก็ ใช้ปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ย ผสมนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรผสมครับ ก็ เก้าสามสามแล้วก็ สูตรเสมอครับ มาผสมกันครับเช้าๆครับ หลังฝนตกก็นำมาใส่ครับ มาชมกันครับ ครับก็ใส่ปุ๋ยก็ เน้นตอนที่ หลังฝนตกครับจะดีที่สุดครับหรือว่าตอนเย็น ใส่เสร็จก็ให้น้ำ แต่วันนี้ ลุงบุญพาเพื่อนๆมาชม ใส่ในตอนเช้าครับหลังฝนตกครับ ก็เดี๋ยวไปใส่ต้นอื่นกันต่อครับมาชมกันครับ ต่อไปครับ ก็ ดินก็เปียกชื้นนะครับ หลังฝนตกครับ ใส่ไม่เยอะนะครับเป็นสูตร เก้าสามสามนะครับ ผสมด้วยสูตรสิบห้าครับ ก็ประมาณหนึ่งกำมือเล็กๆครับ ใส่เพื่อบำรุง ให้เขาต่อยอดขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากที่ เราใส่ให้ วันก่อน ยอดก็เริ่มต่อแล้วก็เริ่ม ที่จะ ต่อยอดใหม่อีกครั้งครับ ก็ใส่ทุกสิบวันนะครับเจ็ดวันได้สิบวันได้นี่ครับ ก็ใส่ไม่เยอะครับประมาณ หนึ่งกำมือเล็กๆครับ ก็ เมื่อใส่เสร็จนะครับ หลังฝนตกแบบนี้ก็ เดี๋ยวเราให้น้ำครับเดี๋ยวให้น้ำ เพื่อ ไม่ต้องการให้ปุ๋ยโดนแดดนะครับไม่ต้องการให้ปุ๋ยโดนแดด นี่ครับ เป็นทุเรียนที่ลุงบุญปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ได้ สร้างเนินดินทำเนินดินในวันก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ได้ดูแล้ววันนี้นำเพื่อนๆมา ชมการใส่ปุ๋ยของลุงบุญครับ โดยการใช้ปุ๋ย สูตรเก้าสามสามนะครับ ผสมด้วยสูตรสิบห้าครับ เพื่อบำรุงต้น บำรุงใบ ให้เขาได้รีบ โตขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ได้ทำการ ตัดยอด ต่อไปนะครับ กับเพื่อนบ้านก็ รับใบมีดครับเพื่อ เข้าสวนยางกรีด ตัดหญ้าครับวันนี้ไม่ได้กรีดยางครับ โน่นครับ ก็เตรียมใบมีดที่จะไปตัดหญ้ากันนะครับ เข้าสวนยางพาราเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน วันนี้ลุงบุญก็ เข้ามาใส่ปุ๋ยครับให้กับทุเรียนนะครับ พร้อมกับถอนหญ้าโคนต้นนะครับ นี่แหละครับ ช่วง ฝนตกใหม่ๆแบบนี้ก็ เป็นโอกาสดีในการใส่ปุ๋ยแล้วก็ถอนหญ้าด้วยนะครับ เพราะว่าจะถอนได้สะดวกครับ สูตรที่ใช้ก็นี่แหละครับ เก้าสามสาม สูตรเสมอแล้วก็ยูเรียผสมกันนะครับ ใส่ให้กับทุเรียนนะครับ ครับก็ถอนหญ้าครับ ใส่ปุ๋ยถอนหญ้าหลังฝนตกครับ จะถอนได้สะดวกครับ ปุ๋ยของเราก็เริ่มที่จะละลายแล้วนะครับ แล้วก็ สักครู่ก็ต้องให้น้ำครับให้น้ำเพื่อรีบเร่งให้ปุ๋ยเขาละลายตัวนะครับ ครับนี่ก็เริ่มมาเปิดน้ำนะครับเริ่มมาเปิดน้ำ เพื่อที่จะรีบเร่งให้ปุ๋ยเขาได้ละลายตัวนะครับ เพื่อไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ เพราะว่าตะวันก็เริ่มขึ้นนะครับโน่นครับ แดดก็เริ่มส่องขึ้นมาเดี๋ยวก็คงจะ แดดออกนะครับ ก็รีบให้ปุ๋ยเขาละลายตัวไปนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกแล้วเมื่อวานนะครับแต่ก็ต้องให้น้ำนะครับแต่ก็ต้องให้น้ำ วันนี้น้ำ ไม่แรงนะครับเพราะว่าเปิดน้ำไปด้าน อื่นด้วยนะครับ ก็น้ำก็เลยไม่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวก็ก็ จะกระจายตัวนะครับ ครับก็ไปปรับระดับน้ำใหม่ครับอ๋อ น้ำก็ แรงขึ้นแล้วก็กระจายตัวนะครับ ต้องการให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับต้องการให้ปุ๋ยเขาละลาย นี่ครับ เริ่มละลายแล้วนะครับเริ่มปุ๋ยก็เริ่มละลายแล้ว ก็เปิดไม่นานครับเพื่อให้ปุ๋ยละลายตัวแค่นั้นนะครับ นี่ครับ ก็ ปุ๋ยก็เริ่มละลายตัวประมาณสัก ห้านาที เพราะว่าดินก็เปียกแล้วนะครับ ก็ เมื่อปุ๋ยละลายตัวเสร็จก็ รีบปิดนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะพาปุ๋ย ออกไปด้านนอกหมดนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คง ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยหลังจากที่ฝนตกนะครับแล้วก็ใส่เสร็จก็รีบให้น้ำ เดี๋ยวก็ต้องรีบไปปิดน้ำนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่ละลาย จะไหลออกไปกับน้ำหมดนะครับ ก็ท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรเพื่อนๆครับจงโชคดีมีแต่ความสุขกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงบุญด้วยนะครับ ครับก็ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปปิดน้ำก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ